ii si tibiso pakawa hang sama samutua visha jarana sampano sukato loka ปุริสัตถมาซาลติสัทธาถีวมนุสซางกุทโภควาตีสวากาโตภควตาทมวยสันติติโกะกาลิโยเยหิปัสสิกโกอุปนัญญิโกปัจจตังเวททิจโผเวนโยเฮตนสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังควรอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังควรยายยายยาปฏิปันโนภควโตสาวกสังควร ทามีจิตปัปิปันนวพัคกวาโตสาว่า,า,ากระสังครัวยกทิฏฐังจะตาลิปริสายุคานี่อันต่ปุริสาบุคลาอิสัพพกวัตตสทราบว่ากระสั่งควรอาหุนายโยปาหุนายโยท่าขีนายโยอันเชื่อดีกันละนิโยอนุตรังคุญญาขีตังโลกสัสสะเพียยินนามณีปิยังมันตังยะสังทาสัางกวนางอุปสนันติเสติเนหัง มาตาปิตาวะโรอหังปะปะ,ปะูจันจะมหาราชาตะวังมังปูตตัดุนุทีปังกาเลเีทีวุจุปุสิทิจินจิทีวุเยยักโกโกปัจจังทัศมิงกินนิวตัตทัตตาปิยังจันตังสาริปุตโตรพระวันตุมี สิทธิลาภังชนาณยมัณีิจินดาปิยังจะทัดทัดนังทับสับพียชนาพระหูชนาปิยังมามะสกตตวพุทธรัตนาอุสัทังอุตมังวาลังยิสิทธิวมนุษานังพุทธะตีเชนาสุที่นานาสันตุปัทสาวะเพทุข้าวูปัสสาะสุเมตุเตีย สกรตวาธรรมะตนังอุสะพังอุตมมังวะรังพระหิลาหูปัสสะสัมจะมะนังธรรมะเตเจนะสุทินานณสันตุปาทวาสะพีภะยาหูปัสสะสุเมีนตุเตสกรตวาสังกระตะนังอุสะทางอุตมมังวะรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังคตเตจีนะสุทินานณสันตุปาทวาสะพีโลคาหูปัสสะสุเมีนตุเต อิติปิโสภควาระหังสมาสมุทโวเวชากะรัมปันปโนสุขตโรกวิทวอนุตารวปุริสธรรมสะลาตีสาทาทีบามนุสสหนังพุทโภภควาติสว่างาตัวภโกตาธรรมสสันเติโกวกาลิกูอหิปัสสิกู โอปัญญานี้กปัจจตังเวททิตาโพวินยูหิเตียนสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆรโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถุริสับุคคลาเยสปะภควโตสาวกสังโฆ ปะหุนนายโยปะหุนนายโยท่กขีนายโย,อ,ยอ,อันเชอรีกะเลนโยอ,อนุตะลังกุญญาเกศตังโลกาาัสสาติกินดาไมนีปิยังมันตังยะสังขังโกนังอุปัสสันติเส้นสิเน,นหังมาตาปิตาว,วัดลูทะละหังปะโพตัตจะมหาราชาตาวังมันปุตตะตุโ,ตโนทุทีปังกา เเทวุสโปเทสีกินจิตเทวเยเยยสะโกปัจจังทัศสมิงจินนีวาตตัตตาปิยังกันตังสะดิปุตโตเพราะวันตุมีสิทธิลาพังชัดเช่นนายากีมณีจินดาปิยังม่จะทัศสภัยเจนะพระหูชนะปิยังมะมา สัจตวรพุทธะระตนังโอสตทางอุตมังวะลังเอหิตังเทวมนุษย์นังพุทธเตชีนาสูทินานัจสันตุปะทวะจะเพีทุกขาวุปัสสัสมาตุเตสัจธรรมวัตธรรมตนังโอสถังอุตมังวะลังปะฎิยาหูปัสสัสมาตเตสังธรรมเตชีนาสูทินานัจสันตุปะทวะจะเพีพะยาวุปัสสัสมาตุเต จักกะตะวะสังฆรัตะนังอุสัังอุตมังวัลังอาหุนัยังปาหุนัยังสังฆตีเชนะสุทินานาสันตุปปาทวาสาเพโลคาบุปัสสะสมีตุเตียอิติปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทวะวิชาจารณะสัมปันโนสุขตัโลกวิทูยอนุตารัปุริสะธรรมะสาลกิสะท้าธีวมานุชานังพุทโธภควาเตียสวากาตตัวภควาตาธโมย สันเทติโกะกาลิโกยิปัสติโกะอวพันิโกปจัจจตังเวทิตทาภวิญโยเฮเตนสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆสะเายูชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆวะยาเยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆ สามีติปฏิปันโนภะวะตัวทราวกสังโฆรญาติทางจตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสาวุคลายเอสสะภะวะตัวทาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยสังกิหุไนโยอัญเชลีกัลเลนิโยอนุตารังปุญญาติทางโลกัสสาตติอินดามันยปิยังมันตังยัตสังกายัตโกนังอุปะสันติทิสิเนหัง มาตาปิตาวาโละละหังปะภูจันจะมหาราชาตะวังมังปูตัสสะทัตทุโนทิทปังกาเลทวุสุป,ปูเซทิจินจิทิวบูเยจักโกปัจจะทังทัตสมิงกินเนวาตัตตาปิยังกันตังซาลิปุตโตพระวันตุมีสิทธิลาพังชน,นะ เยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชะเนนาพระหูชนาปิยะมามะสัคตะวาพุทธรัตนาง,างอุสทัง,าางอุตมังวาลังอิอิหั่งตังเทวาางังมนุษย์นางทิพุทธะติชีนะสุทินานาสันตุปะทะาทวะสัพเพทุข้าวุปัสสุเมนตุเต สัคตะวะธรรมะสังฆะนังอุสสังังอุตตมังวะลังปะลินาหูปาสัมมะนังธรรมะเติชีนะสุทิน mm. กกา like กกนัสสันตุปะตะวะสะพพิภัยาวุปะสาสุเมนตุเตสัคตะวะธรรมสังฆะนังอุสสังังอุตตมังวะลังเอ้าเนยยังแปลงเนยยังสังสังเตชีนะสุทินานัสสันตุปะตะวะสัพพิโลกาวุปัสสะสุเมตุเต